สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟ้าใสวาไรตี้เกาะติดกระแสโซเชียลจ้า และยังคงเกาะติดกระแสของน้องนุ่นเนตรชนก หรือว่านุ่นดำดงจ้า เป็นไงกันบ้างคะ FC ของน้องนุ่น เตรียมพร้อมกันหรือยัง 17 พฤษภาคมแล้วนะ มีนัดกันที่ไหนเอ่ย น้องนุ่นนะคะไปเป็นแขกรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลิเกปะทะหมอลำอะไรจะเกิดขึ้น นั่นก็คือความสนุกนั่นเองค่ะ และก็น่าจะนะคะเป็นการแสดงที่ จากที่ผู้บริหารของทางสาวน้อยได้โพสต์เอาไว้ใน Facebook ส่วนตัวนะคะว่า ในการรับเชิญคราวนี้น้องนุ่นนะคะจะมาลำเรื่องบนเวทีสาวน้อยกันจ้า สำหรับบรรดา FC ของน้องนุ่นนะคะก็เตรียมตัวเข้ากลุ่มกันได้เลยเป็นกลุ่มปิดนะคะของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อเป็นการไปให้กำลังใจกับสาวน้อยคนเก่งคนนี้น้องนุ่นเนตรชนกนั่นเองค่ะแม่แต่ว่าตารางงานของน้องนุ่นเนี่ยนะคะไม่เบาเลยทีเดียวมีงานเยอะมากเลยนะคะคนเก่งแล้วก็คนมีความสามารถแน่นอนย่อมมีคนที่อยากร่วมงานด้วยอย่างแน่นอน แต่ว่านะคะ17เนี่ยพวกคุณ ลิเกปะทะหมอลำแม่น่าสนใจจริงๆนะคะมีใครเข้ากลุ่มปิดกันละบ้างหรือยังยกมือขึ้นสิคะไปให้กำลังใจสาวน้อยคนนี้กันเยอะๆนะคะให้น้องอ่ะได้มีกำลังใจ ทำให้น้องอ่ะรู้สึกว่ามัน มีความหมายมีความหวังในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นั่นคือพลัง FC จากพวกคุณนั่นแหละค่ะ วันที่นะคะหลังจากนี้นะคะ วันที่19 21 22 23 24 25โอ้มีงานตลอดเลยและก็นะคะ จะมีการถ่าย MV กันด้วยใช่ไหม MV เพลงของคุณจินตราซึ่งน้องจะถ่าย MV ร่วมกับใครกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็กับใครอีกนะคะน้องอ๋อมแอมนางเอกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งเป็นการถ่าย MV เพลงใหม่ของคุณจินตราสุดยอดมากๆค่ะน้องก็นะคะมีงานเข้ามาเรื่อยๆมี เพื่อนๆพี่ๆในแวดวงนี่แหละก็ติดต่อมาให้ไปร่วมงานเรื่อยๆแต่น้องเองก็คงจะคัดเลือกงานจัดสรรงานว่าอันไหนเหมาะอันไหนไม่เหมาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้ข่าวว่าน้องจะ จากสัมภาษณ์นะคะน้องจะกลับไป ทำงานในคณะลิเกของคุณพ่อก่อนซึ่งเป็นความคิดที่ดีมากๆค่ะแต่เดี๋ยวในคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการไปทำงานกับคุณพ่อเดี๋ยวฟ้าจะทำอีกคลิปหนึ่งในมุมมองของฟ้าแล้วก็ จากคอมเมนต์จากเรื่องราวแล้วก็จากบรรดา FC ของน้องนุ่นเองนี่แหละที่ให้กำลังใจแล้วก็การแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายจากการที่น้องนุ่นนั้นจะกลับไปช่วยคุณพ่อคณะลิเกของคุณพ่อนะคะเพื่อที่จะให้ เป็นคณะลิเกของพ่อให้ฟื้นฟูขึ้นให้หลายๆคนนะคะได้ รู้จักมากยิ่งขึ้นน่าจะเป็นคณะลิเกคณะสอนรักเพชรวิเชียรใช่หรือเปล่าคะสุดยอดมากๆค่ะเป็นถือว่าน้องนุ่นนะคะน้องนุ่นเนตรชนกหรือในนามตัวละครดำดงถือว่าเป็นการมาปลุกกระแสของ แวดวงลิเกเลยก็ว่าได้ซึ่งเหมือนกับใน เกี่ยวกับแวดวงของหมอลำน้องอุ๋งอิงซึ่งน้องนุ่นนี่แหละจะไปร่วมงานกับน้องอุ๋งอิงในพรุ่งนี้น้องอุ๋งอิงเองก็ทางฝั่งของหมอลำก็เป็นอีกหนึ่ง ในเด็กยุคใหม่ที่ปลุกกระแสหมอลำให้กระเตื้องขึ้นให้สะดุ้งขึ้นให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้นส่วนทางด้านลิเกก็ต้องยกให้สาวน้อยคนนี้เลยนะคะน้องนุ่นเนตรชนกนุ่นดำดงนี่แหละค่ะที่ปลุกกระแสของลิเกให้หลายๆคนนั้นได้รู้จักมากยิ่งขึ้นได้เข้าไปดูเข้าไปชมมากยิ่งขึ้นจากคนที่ไม่เคยดูลิเกก็เข้าไปดูจากคนที่เคยดูอยู่แล้วแล้วห่างหายไปนานก็กลับมาดูใหม่เพราะว่า อย่างลิเกอย่างหมอลำอย่างมโนราอย่างหนังตะลุงเนี่ยสำหรับคนยุคใหม่อ่ะมันกลายเป็น การแสดงที่ถือว่าโบราณไปแล้วสำหรับเด็กยุคใหม่แต่ผู้คนเหล่านี้แหละค่ะที่ปลุกกระแส ให้ วัฒนธรรมให้มรดกของไทยแต่ละถิ่นเนี่ย ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งลิเกเองน้องนุ่นก็ได้ปลุกกระแส จริงๆมันก็ดีอยู่แล้วหลายๆคณะมันก็ดีอยู่แล้วแหละแต่ก็จะอยู่ในแวดวงของคนที่ชอบลิเกจริงๆแต่สาวน้อยคนนี้ก็ปลุกกระแสโดยการปลุกในตัวละครของดำดงนี่แหละค่ะให้เป็นที่สนใจให้คนนั้นมาชื่นชมได้มาเห็นถึงความสามารถเห็นไหมคะว่าคนที่มีความสามารถอ่ะสักวันหนึ่งอ่ะ มันจะ ทำให้คนนั้นเห็นศักยภาพถ้าเรามีความสามารถของเราถ้ามีสักวันหนึ่งก็ต้องมีคนเห็นอย่างแน่นอนและสาวน้อยคนนี้ก็ไม่ได้ยึดติดอยู่แค่บทบาทของการเป็นนางเอกถูกไหมคะ น้องได้ตีบทแตกไม่ว่าจะบทนางเอกบทที่จะเป็น ก็เรียกอะไรล่ะ ฟ้าไปอ่านเห็นในคอมเมนต์นะเจ้าฮะเจ้าฮะใช่ไหมคะก็คือการที่ปลอมตัวเป็นผู้ชายซึ่งน้องก็ทำออกมาได้ดีมากๆและโดยเฉพาะตัวละครในนามของดำดงโอ้ยชอบเกินทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเพราะว่าน้องเวลาไปเล่นบทดำดงอ่ะไม่ห่วงสวยเลยผู้หญิงอะไร สวยขนาดเนี้ยแต่พอเวลาไปอยู่ในบทบาทของดำดงคือน้องแบบภาพจำของคนอ่ะไม่ให้จำในภาพสวยงามเลยให้ไปจำอยู่ในภาพของดำดงเป็นตัวละครที่สร้างสีสันให้กับ วงการ ลิเกเป็นอย่างมาก ทำให้โชว์เป็นลิเกแบบโชว์แบบวาไรตี้ซึ่ง ยกก็เรียกอะไรล่ะตลกก่อนบ่ายมาไว้ได้เลยอะตรงนั้นเลยคือน้องเป็นคนที่ มีความสามารถอะใน การที่จะเรียกคนดูให้โฟกัสอยู่ที่น้องได้ ฟังจากบทสัมภาษณ์ที่น้องบอกคือน้องก็พูดไปเรื่อยๆอะพูดสไตล์ตัวเองคือพูดไปเรื่อยๆอะแต่มันกลายเป็นถูกโฉลกคนฟังคนดูไงคะไอการที่น้องใส่ความเป็นตัวเองของดำดงลงไปมันเลยทำให้คนดูน่ะเขาเชื่อถึงตัวละครนั้นจริงๆคือน้องเข้าถึงบทบาทของตัวละครดำดงจริงๆมันดูแล้วแบบเหมือนเป็นชีวิตจริงๆอ่ะไม่ได้เหมือนเป็นการแสดงหรือไม่ได้เหมือนเป็นการเฟกอ่ะซึ่งน้องเข้าไปถึงในจิตวิเขาเรียกอะไร จิตวิญญาณของตัวละครดำดงจริงๆฟ้าได้มีโอกาสไปดูนะคะได้มีโอกาสไปดูในตัวละครดำดงของน้องเนี่ยคือน้องเล่นเป็นมีความเป็นตัวเองมากอ่ะคือเล่นแบบว่า ไม่ได้เหมือนการแสดงอ่ะมันเหมือนตัวนั้นน่ะตัวดำดงน่ะคือตัวของน้องเองจริงๆการพูดการจาการท่าทางแล้วมันดูแล้วมันไม่ฝืนน่ะมันไม่เฟกมันดูแล้วมันลื่น smooth ว่ามันใช่อ่ะมันก็เลยทำให้คน อินไปกับตัวนั้นแล้วก็สนุกไปกับตัวนั้น ถึงตอนนี้ก็ยังมีคนที่คิดถึงตัวละครดำดงอยู่นะคะซึ่งสาวน้อยคนนี้ทำเอาไว้ได้ดีไงการที่ทำเอาไว้ได้ดีมันเลยทำให้คนคิดถึงตัวละครตัวนั้นแต่ถ้าเกิดว่า คนที่ทำเอาไว้ได้ไม่ดีอ่ะไม่เข้าถึงตัวละครอ่ะใครจะไปสวมบทบาทเป็นตัวนั้นเขาก็จะอินไปกับตัวละครตัวใหม่ แต่ถ้าใครที่ทำเอาไว้ให้คนคิดถึงให้คนคนึงหามันก็จะมีความรู้สึกแบบโอ้คิดถึงดำดงในเวอร์ชั่นน้องนุ่นเนาะโอ้อยากเห็นมันอีกครั้งหนึ่งอยากเห็นตัวละครดำดงเนี่ยกลับมาสู่วงการลิเกอีกครั้งหนึ่ง ขอชื่นชมเลยค่ะว่าน้องทำเอาไว้ได้ดีมากๆและอย่าลืมนะคะ ลิเกปะทะหมอลำ 17 พฤษภาคมนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องฟ้าใสวาไรตี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ